ยิงไป
ระเบิด
นั่นมาเลย อยู่ว่าอยู่ว่าอยู่ว่าโอ้โอ้เลย ว่าเลย กาลีกาลีกาลีอยู่ซ้ายกาลีอยู่ซ้าย อะไรกาลี
ยาวเลยแหละ
นู่นนู่นลักเล็กลักเล็กกว่ามือกว่ามือลักเล็กลักเล็กกว่ามือกว่ามือมันไอ้ยาเอ้ยลักเล็กกว่ามือนั่นแหละมึงเนี่ยเม็ดมือ
ยืนอยู่
อันไป ว่าเออ
เฉือน
เฉือนเม็ดเลย
เฉือน
เบลลงแล้วเบลลงแล้วลงแล้วปิงปิงปิงซ้าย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 
เจ็ดเจ็ด
กินนี่เลยด้วย
นี่พี่ดอก
ห้องน้ำมาเบล
นี่พี่ดอกแป๊บนึงหน่อยก่อนหน่อยก่อน
เคาน์เตอร์
ต่อเดี๋ยวโดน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 
หลังนี้เลย
ตาย
ด้วยห้องน้ำตัวก่อน
ห้องน้ำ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 
รอเดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอก
กินลงไปกินลงไปกินลงไป
วางได้เบลวางได้วางได้ อยู่หน้าประตูเบล
ทำไมได้วะกู
ไม่จังว่า
ด้วยเลยเบล
เดี๋ยวอย่ากล้าไหมเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นะ
ก้าวก้าว
อ๋อ
ตัวไปเดี๋ยวไปกันโลกไป
มันอยู่มันอยู่
จิตจิตจิต
ตรงนี้พี่
นี่นี่นี่อยู่ข้างบันไดอ่ะ
โอ้โหยังต้องกูทั้ง
อยู่ไหนห้องพี่อยู่ไหนห้องไม่อยากข้างบันได
หลังมันเอา
ลำกินลำ
โอเคพี่
กินเนาะ
ตาย
มีตัวคน
ตัวมัดซี่มัดซี่
โอ้ยฝั่งเราฝั่งเรา
นั่นแหละ
จอมันจอแกมันจอทะลุนี่
ว่า กินเล่งทะลุอุโมงค์
ใส่หน้ากากคาติ้วไหม
เออล้อม
ลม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 
ยบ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 
เราอยู่ไหนวะ
เราพัดมาหลบแล้ว
เร็ว
นั่นนะครับกัน นายไปต่างนะ
โอ้โหเอาเรื่องว่ะ
อยู่บนอยู่ล่าง
เลดโลนะเลดโลล่างล่างล่างบันไดเหลืองล่าง สวย
เห็นแล้วไปทำบันไดเหลือง ไปทำบันไดเหลือง
สวย ส่งโดนมา
คาร์ลบี้กับเปียโน ตาย
อ้าว ไม่ได้แล้ว
บักบักบักมันบัก
อะไรนนท์
บ้านกับบ้านที่เดิม
ผมล่างเลย
ว่าแต่ว่า
ไปทางไหนไปทางไหนไปทางไหน
ได้ขึ้นมาก่อนขึ้นบนทุกก่อน
พี่ให้กันบิน
ขึ้นจากบน
เดี๋ยวแหละพี่ต้นแหละพี่ต้นนี่พี่ไปนี่ ไหนนี่ สักตัวไปพี่สักตัว เออ
มาขึ้นมาเร็ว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 
เอา
แคปจะปัดกูจะปัดกูกูออกจากเกม
รอย
<laughs> จริงๆเนี่ย
ยิงไม่ได้ ยิงไม่ได้ยิงไม่ได้ ตาย
ด้วย
ยิงไม่ได้
เดี๋ยวพี่เน่าอยากเกมงานเลยนะ
โอ้ไม่ได้โอ้เก็บได้อย่างเดียวนี่ลงตานี้เร็วเร็วเร็วไอ้มาเร็ว
โอ้โหรถดอกกูไอ้ไรวะ กูกับรถดอกความรู้เรื่องกู
อ๋อแป๊บนึง รอกูแป๊บรอกูแป๊บเพื่อน
อ่า
ลงไปแล้ว What the fuck
โอ้โหบันได
อุ้ย
นี่ตามเบลนี่เบลตามล่างไป
เบลเพชร
ตามล่างตามล่าง
แม็ก แม็กมันเข้าไปต๊อบนี่
ยิง
แม็กเข้าแล้ว
ตบมันดิตบมันดิ
เดี๋ยวล่าง
ไอ้เหี้ยเข้าไปต๊อบ
ไม่โตเสี้ยวเร็ว
เดี๋ยวล่าง
ไอ้เหี้ยไอ
ไอ้หลังมึง
้
ยิงไม่ได้ทั้งสองตัวหยัดไหม
เบลไม่บอกว่าเบลยายทำมันยังเล็งตาเดิมอยู่แล้ว
ซ้าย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 ไอ้ซ้ายมึงซ้ายมึงซ้ายมึงด้านบน สวย
เอา ไอ้เหี้ยชนะเฉย
ในห้องตัวเดียวนะ
แนวแนว
แคปเซิลมาวะ
แคสเซิล
แคปเซิล
ไม่
อยู่ในไซส์
โลนี่
มัน
แคสเซิลอยู่ในไซส์โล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 จัดเลย
อยู่ในไซ
มันมีช่องใน
มันจะอยู่บีนะ
นอนนี่ มันมีช่องขวาอ๋อประตูเปิดแล้ว นั่นมีช่อง
นั่น
นั่นหัว
เอา
What the fuck?
What the fuck
Mission successful.
เอา
อือ
คือเหี้ยอะไรเนี่ย
แล้วตานี้แม่งกูไม่มาแต่3.5กูมา
เออดีแล้วมาเรียบร้อย
ไอ้เหี้ยมันคือหัวไอ้สัตว์
สลับกันเปิดไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูนึกว่าแบบ
กูงงนะงงนะ
ไม่รู้ลงดันได้ไงนี่จังว่านี่เอาจบอย่างเดียว
อุโมงค์ไว้อุโมงค์
ลงอุโมงค์กันไป
ไป
เดินนำไปก่อนเลย เอา
เราจีน เราจีน
ว่าเดี๋ยวเอ้ย
จีนกว้ามีประตู มี
มาดิ
เราล็อกประตูในห้องให้
นั่น ทางนั้นก็มีจีนทางนั้นก็มีไหนห้องไหนห้อง กว้าอยู่นี่สองตัวสองตัวกว้าตัวกว้าสองตัวอย่างนั้นลงลง
งั้นดิ
ยิงฆ่ากูจนตายเปรตเอ้ย
จีนเอากว้าเรากว้า
ออกมาเล่นไป
ตาย
ใต้ดินใต้ดิน
ยังเล่นเกมกันอยู่เลยหาเกมใหม่เล่นดิ
มาอยู่นี่
อุ้ยเหี้ยมันเราอีกแล้วไอ้สัตว์อยู่หน้า
ชนะนี่ ไอ้เหี้ยโยนแรงแล้วนี่นะ
อยู่ประตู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 ในไซส์ประตูในไซส์
เล่น เคยเล่นแรงไงนะโยนกันหมด
ไปกูไปกูไป
ไปเลยเบล
อ่ะโยนยังชนะ
เอ้า
เอาโดนเชื่อ
โอ้ยเหี้ยชนะเฉย
ไอ้เหี้ยโดนเจ๊เลย
อะไรวะ
มีปลายปืน
ตัวไหน
ไม่เบลปืนปลายมีดเลย
ปลายมีด
ปลายมีด งงเลย
เดี๋ยวได้ระเบิดเดี๋ยวพี่เดี๋ยวระเบิดเดี๋ยว
10 seconds before insertion.
ลงแต่เดิมลงตามเดิมเดิมลงตามเดิม
โยง
5 seconds before insertion.
มีกัวโยมีกัวโย
อยู่นั่งรออยู่นั่งรออยู่
Proceed to bomb location and defuse it.
นี่เราเล่นได้กันจริงไหมนี่ยังไง
ยังอยู่ที่เดิมยังอยู่ที่เดิมไอ้
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
นี่เออ มันนั่งอยู่มุมเนี่ย
โอ้กูเจ็บ
ยัง
เอ้า
ยังอยู่ที่เดิมอยู่
อะไร
กลับแล้วกลับแล้วกลับแล้ว
ได้เชื่อเหยียด
ไอ้อยู่หลังนี้หลังนี้หลังนี้
ยังอยู่
กูเลยกิน
อยู่
อยู่นี่
ยาวเลย
อยู่นี่เดินลงไปข้างหลังลงบันไดลงบันไดไปติ๊ก
ไอ้
ลงบันไดเดี๋ยวติ๊ก
เข้ามา
ไปดู
ย้ายมุมนี้ขวาขวาขวา
เอา งง
ตายแล้วอ่ะ
อะไรวะ
ขึ้นบันได
อะไรนะ
You have located a bomb.
ไอ้สัตว์เอ้ย โอ้โหครับขั้นกู
เฮ้ยเฮียมีไอ้วัคคิลี่แม่งไม่หัวเฉยในห้องในไซ
นนมีไหมมีไหม
มากำลังมา
เชี่ย
Swapping mags.
ไอ้ขวามีรูนะรูเล็ก
ในห้องเบลมีเบล
ต่อ ขวามันจะมีรูเล็กเอาไอ้เหี้ยนี่ก่อน
เบลชิดนี่เลยเบล กุฏิในห้องนี้ในห้องนี้ตัวนึง
ไม่ช่วยหนุนเลยเว้ย
กระจายพี่
รูเล็กนี่
อยู่นี่นี่ นั่งผม ช่วย
You must recover the defuser.
หัว
แล้วกูไม่ต้องทำอะไรเลยเหี้ย
มือมันเล็งกันอะ
กูถึงบอกไอ้เหี้ย เล่นเหี้ยอะไรกันเนี่ย
เข้าไปเลย ตั้งเองเลยเบ้
ไออ้อมเลยยัดไม่หลายตัวแน่เลย ขวาซ้ายมีหมดไอ
โอ้โหยังไงเอ้ยมันได้ยินเสียง
ยิงตอนนี้ตัวนึง
แล้วนะ
เฮ้ยมันมองกูอะแม่
ตึงเลยหน้าลง
โอ้โห นั่งกลับมา บิดกลับมานั่งกลับมาเยอะเกิน
ตาดินว่าตาดินว่า
หัวแตก
ลงแล้วอะ
นั่งลงแล้ว บันไดบันได
One op 4 remaining.
นี่ใส่
เอ้าก้าวแล้วนี่
โอ้โหไม่ตายนนอยู่ไหนด้วยโหลจัดเลยโหลจัดเลย อันนั้นยิงทะลุไปดิเออ
แล้วกู0-4ไอ้เหี้ย
เอาให้แกเนี้ย
Easy friend
Easy grab
เนี่ยมาอะไรต๊อกไม่เลย
You don't wanna fuck with me, don't wanna test your luck with me, 'cause if you try to fuck with me, I'll take all your body parts to a fucking graveyard. 6 feet below. I'm ostracized and traumatized by everything. I'm not alright, I'm lost inside, and anything I say you better listen up closely. Mostly, I'm the one and only, bring it.